อัปเดตค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่หมกก็จะพาเพื่อนๆเดินชมสวน สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมกเช่นเคยจ้า วันนี้แม่หมกจะพาชมสวนนะคะ หลังจากที่เรา ปลูก ไม้ดอกไม้ประดับบอนสีพืชผักสวนครัว ได้ประมาณ 4-5 เดือนค่ะเพื่อนๆ เราจะได้อะไรกันมั่ง หลังจากที่แม่หมกย้ายมา ตั้งร้านค้านะคะ อยู่ที่ร้านค้าของเราก็จะปลูก ไม้ดอกไม้ประดับค่ะ หน้าบ้านจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ไปชมด้านหลังกันนะคะ มาดูด้านหลังกันค่ะเพื่อนๆ เราก็จะ ปลูกทุกอย่างที่เราทานนะคะ นี่ อันนี้ต้น แมงลักค่ะเพื่อนๆ สวนครัว อันนี้เริ่มโตแล้ว อันนี้แตงกวาค่ะเพื่อนๆ กำลังจะเลื้อยนะคะ แต่แม่หมกยังไม่ได้ทำเลื้อยให้เขานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวโพดกำลังโตกำลังออกดอกเลยค่ะเพื่อนๆ แม่หมกเคยทำคลิปปลูกแล้วนะคะ ข้าวโพด ฝักตะมุตะมิค่ะ อ้าว ทานตะวันของเราก็มี น้องทานตะวันนะคะ ได้มาจาก นี่นกตัวโน้นค่ะเพื่อนๆ อาหารของนกนะคะ ที่ลูกๆเลี้ยงไว้ แม่หมกก็หว่านลงไป เทเศษอาหาร เกิดขึ้นมาเป็นต้นทานตะวันเลยจ้า บอนสีจ้ะเพื่อนๆ นี่ ต้นนี้นะคะ แม่หมกก็ รื้อมาจาก ในบ้านค่ะเพื่อนๆ น้องพักหัว ใบเหี่ยวใบเฉาเลย แม่หมกก็รื้อหัวมาฝังลงดินเลยค่ะเพื่อนๆ ออกมาสีน้องก็จะสดใส อันนี้โดนแดดทั้งวันเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆ นี่ ได้แสงแดดได้การบำรุงน้องก็จะมีสีสดใสแบบนี้นะคะ เราก็จะปลูกทุกอย่างที่เราทาน ด้านนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวค่ะเพื่อนๆ ต้นหอม พริกค่ะเพื่อนๆ โอ้ยดู พริกของแม่หมกกำลังดกเลยดอกเต็มต้นเลยจ้า นี่เลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะได้ เราจะตำน้ำพริกแล้วก็มาเก็บพริกไป ทำกับข้าวได้ค่ะเพื่อนๆด้านนี้ก็จะเป็นต้นละมุดเริ่มโตแล้วค่ะเพื่อนๆอีกสักหน่อยเดี๋ยวบ้านแม่หมกก็จะเป็นร่มเป็นเงาเย็นสบายนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือยาว ปลูกแค่2ต้นค่ะเพื่อนๆนี่ เหลือกินก็แบ่งเพื่อนบ้าน ได้กินตลอดเลยค่ะเพื่อนๆนี่ได้ผัดตลอด อันนี้ก็จะเป็นมะเขือแกง นี่ ลูกดกๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆดกเต็มต้นดอก มีตลอดแล้วก็ใช้สูตรบำรุงค่ะเพื่อนๆสูตรบำรุงติดดอกออกผล เราก็จะได้มีพืชผักสวนครัวเราทานตลอดทั้งปีค่ะเพื่อนๆกะเพรา สวยมาก อันนี้กะเพราเราจะเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ กะเพราแดงเราก็จะมี กะเพราแดงก็จะแตกต่างกว่า กะเพราขาวนะคะก็จะมีความฉุน มากแล้วก็หอมจ้ะ ด้านนี้อะโวคาโด น้องกำลังแตกยอดแตกหน่อ อะโวคาโดนะคะนี่ แม่หมกก็จะพยายามปลูกทุกอย่างที่เราชอบทานนะคะเพื่อนๆ แม่หมกว่าข้าวโพดนี่กำลังจะ ช่อดอกกำลังมาเลยจ้ะนี่ มันนั้นลมแรงมากค่ะเพื่อนๆต้นเขา เจริญเติบโตมากหักเลย ด้านนี้ก็แม่หมกนี่ กล้วยด่างกล้วยด่างจ้ะเพื่อนๆต้นนี้แม่หมกก็รื้อมาจากในกระถางที่บ้านนะคะเนี่ย เอามาลงดินเลยจ้าน้องก็จะ ใหญ่โตสวยนี่ใบใหม่ของเขาก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้ใบแก่ อันนี้ใบเพิ่งจะแทงใหม่ๆนะคะสีสวยจ้าเพื่อนๆอันนี้กล้วยด่างลายทหาร ว้าวนี่ที่ความภูมิใจของแม่หมก น้องกำลังแทงหน่อจ้า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะด่างเหมือนกับต้นแม่เขาหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม้พุ่มค่ะเพื่อนๆนี่บับเบิ้ลของเรา อันนี้แม่หมกปลูกประมาณ 2-3 เดือนนะคะได้ต้นใหญ่แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นร่มให้เราได้แล้วนะคะ ดาวเรืองเจ้าแม่หมกก็ปลูกเป็นแถวแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้สูตรบำรุงกันนี่น้องกำลังจะ ติดดอกแล้วนะคะเนี่ย นี่ แม่หมกบำรุงต้นใหญ่ๆโตๆอวบแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชมสวนด้านหลังกันเลย อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาจ้ะ วันนี้แม่หมกยังไม่ได้ให้อาหารเลย ลงดินก็จะมีใส่กระถางก็มีนะคะเพื่อนๆ น้องเชอรี่ของเราก็จะมีลูก แดงแล้วนะคะ สวยจ้ามาดู บอนสีของแม่หมกด้านนี้สวยมาก ดูใบของเขาค่ะเพื่อนๆ มองทีไรชื่นใจมากเลยจ้ะ เป็นโหระพาด่าง แม่หมกย้ายมาด้านหลังนะคะเนี่ย ร่มรื่นดีค่ะเพื่อนๆเพราะให้น้องมาอยู่ใต้ต้นมะม่วง ได้แสงแดดช่วงเช้านิดหน่อยค่ะเพื่อนๆร่มรื่นเย็นสบายเหมาะมากกับบอนสีจ้ะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้นะคะแม่หมกก็พาเพื่อนๆเดินชมสวน สวยๆของแม่หมกนะคะภูมิใจมาก อันนี้เริ่มปลูก ประมาณ 4-5 เดือนค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้ออกมาแบบนี้แล้วนะคะสวยๆจ้าสวัสดีค่ะเดี๋ยวแม่หมกจะอัปเดตให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า